สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามครับผม หวยลาวพัฒนาครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะครับ แนวทางปู่ก็หลุดไปครับพี่น้องครับ งวดนี้นะครับเนาะครับ กะบ่อยากให้พี่น้อง FC ครับผมพลาดโอกาสครับผม กับหวยลาวพัฒนาปู่กู่แก้วนะครับเนาะครับ สถิติครับผม ถ้าพี่น้องติดตามครับผม ครับ รับชมนะครับเนาะ ผลงานของปู่กับทั้งช่องของบ่าวแหลม พี่น้องจะเห็นว่าครับ เวลาที่แนวทางปู่หลุด หลุดงวดนี้ครับผม ก็จะเดินต่อครับเลยครับผม ครับ จะบ่ทันเห็นหลุดติดกันเนาะครับเนาะ ครับ ดังนั้นครับผม เข้ามาแล้วครับผม ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม กดติดตามกันเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ ขอพี่น้อง FC ครับผม คนละแชร์คนละไลค์ด้วยพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ ในการถ่ายทำคลิป ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ครับ ท่านใดครับผม ครับ มองหาตัวเลขแนวทางครับผม หน่อยตัวหน่อยหางครับผม ครับ ต้องนี่เลยพี่น้องครับผม ปู่กู่แก้วครับผม ครับ ส่วนใหญ่ครับพี่น้อง ครับ จะเข้าตัวเด่นด้วยซ้ำครับผม ครับ ตัวที่ปู่เด่นมาให้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผม ครับ งวดนี้พลาดไปครับ กะบ่ต้องคิดหยังหลายครับพี่น้อง ครับ ไปกันต่อเลยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่จะไปต่อครับผม กับแนวทางปู่กู่แก้วของบ่าวแหลม ครับ นำมาลงให้นะครับเนาะ ครับ กะอย่าลืมครับพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับผม ครับ ครับ ท่านใดชอบเนาะครับเนาะ ครับ ก็อย่าลืมครับผม คอมเมนต์มาครับผม ครับ ถ้าปู่กลับมาแล้วครับผม ครับ ก็จะไปครับ ถ่ายแนวทางอยู่ที่วัดเลยครับผม ครับ เพื่อที่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ครับ จะได้เห็นครับ อยากให้ได้ยินเสียงปู่นำครับผม ครับ ช่วงนี้ปู่ก็บ่ค่อยสบายปานใดก็เลยครับ ต้องส่งเฉพาะแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ นะครับพี่น้องครับ ท่านใดพร้อมแล้วครับผม ครับ ไปติดตามรับชมเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับผม ของปู่กู่แก้วลาวพัฒนา ในงวดที่จะถึงกันเลยครับผม ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่จะถึงครับพี่น้อง วันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 ครับผม ลาวพัฒนาปู่กู่แก้ว ครับ งวดนี้ครับผม ปู่มีแนวทางเนาะครับเนาะ กับเลขสามตัวให้เพียงหางเดียวแค่นั้นครับผม ครับ สำหรับเลขสามตัวปู่ให้มาที่ 762 ครับ ฝากกันไว้ครับพี่น้อง เอามาเบิ่งสำหรับเลขสองตัวเนาะครับเนาะ ปู่ก็ให้มาครับผม สี่หาง ครับ เหมือนเดิมครับผม แนวทางปู่นี่ถือว่าหน่อยมากเลยพี่น้อง 62 61 63 23 ครับ สำหรับตัวเด่นนะครับเนาะ ครับ ปู่เด่นมาที่ 62 ครับพี่น้อง 62 กับ 23 เด้อครับผม ครับ 23 นี่ระมัดระวังกันเอาไว้ ครับ บ่าวแหลมก็ย้านมันมาอยู่ ในคลิปของบ่าวแหลมครับ ตัวเลขของบ่าวแหลมนี่บ่ได้เขียนลงให้เด้อพี่น้อง ให้ไปฟังเบิ่งคักๆ ครับ เป็นตัวที่คิดย้านมันเถาะครับ 23 ครับ สำหรับตัวกันตัวรองมีเพียงสองหางเนาะครับเนาะครับ ถ้ามาครับผมก็อย่าให้พลาดกันเด้อครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขวิ่งครับผม ปู่ก็ให้มาตัวเดียวเหมือนเดิม วิ่งครับผมบนล่างเด้อพี่น้อง ครับ ฟันมาที่ 6 ตัวเดียวครับผม เอาครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ปู่กู่แก้วครับ ไผมักไผชอบเนาะครับเนาะ ครับ ก็อย่าลืมครับพี่น้องครับ เข้ามาพบเจอกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับผม ครับ ครับ ท่านใดโชค ท่านใดหมานครับผม ก็จั่งค่อยครับว่ากันเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากครับผมหวยออกแล้วครับผม ครับ ก็จั่งค่อยมาตามกันต่อครับ รอลุ้นครับพี่น้องครับ แนวทางปู่ถือว่าเดินดีเนาะครับเนาะ ครับ ตามสถิติที่ผ่านมาครับ กะเข้ามาติดกันสองงวด มาหลุดงวดหนึ่งครับ กะเข้าอีกครับผม ครับ กะอยู่แบบนี้มาตลอดครับผม ครับ พี่น้องเอฟซีหลายท่านถ้าคอยติดตามคอยสังเกตเนาะครับเนาะ ครับ กะจะครับ เห็นผลงานปู่ครับผม ครับ พี่น้องกะถือว่าให้การต้อนรับครับผม แนวทางปู่กันมากหลายเลยแหละครับ ก็ต้องขอบคุณขอบคุณนะครับเนาะ พี่น้องเอฟซีครับผม ทุกผู้ทุกคนที่ให้การสนับสนุนครับผม ครับ ครับ สำหรับครับผม ครับ แนวทางก็ต้องขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณปู่ครับผม ครับ ถึงสิบ่ค่อยสบายเนาะครับเนาะ ปู่ก็ยังคำนวณตัวเลขแนวทางส่งมาให้พี่น้องเอฟซีครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนกันครับผม ครับ สำหรับบ่าวแหลมขอลาไปก่อน ไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม